สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ได้ทีเด็ดมานะครับเป็นมีดหมอนะครับรุ่นพัฒนพเก้านะครับจัดสร้างปีหกสามนะครับ เป็นรายการพิเศษที่นะครับจำนวนการจัดสร้างไม่เกินยี่สิบเล่มนะครับจัดสร้างตามจองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ผมเห็นนะครับเลขที่สูงที่สุดที่ผมเคยเห็นนะนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าสร้างถึงยี่สิบไหมนะครับแต่ผมเคยเห็นสูงสุดที่ผมเคยเห็นเนี่ยเลขเจ็ดนะครับแต่วันนี้ที่ผมได้มาเนี่ย นะครับเป็นเลขสองนะครับเป็นใบทองเหลืองนะครับมวลสารนะครับมวลสารรวมๆกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อมวลสารที่ใบมีดนะครับแล้วก็มวลสารที่กลั่นมีดเนี่ยนะครับสองร้อยกว่าชนิดเดี๋ยวผมจะขึ้น ใบมวลสารให้พี่ดูนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพัดนพเก้านะครับ เลขโค้ดเนี่ยคือเลขสองนะครับ ส่วนโค้ดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับไม่ไม่ค่อยแจ่มนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ นะครับใบทองเหลืองสวยงามนะครับ ด้ามงานะครับแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่สวยงามนะครับฝีมือช่างสุดพิเศษนะครับและมีฝั่งชิปนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถนะครับสแกนได้นะครับ รุ่นนี้สร้างตามจองนะครับสวยงามมากๆนะครับขนาดห้านิ้วนะครับเป็นกล่องนะครับกล่องกำมะหยี่นะครับแล้วก็เป็นกล่องผ้าไหมแบบนี้เลย นะครับสวยงามนะครับตรงที่กล่องเนี่ยนะครับก็นะครับจะสลักว่านะครับรุ่นนพเก้านะครับนี่ฉลองครบอายุหนึ่งร้อยปีนะครับนี่ นะครับ สวยงามนะครับ เป็นลายน่องสิงสามล่องเลื่อนนะครับ ฝั่งนี้อักขระก็เป็นนะครับน่องสิงเหมือนกันนะครับอักขระที่ตอกลงตรงใบมีดก็จะเป็นนะครับนะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะครับแล้วก็มะอะอุ นะครับนะโมพุทธายะเนี่ยคือพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะมะพะทะเนี่ยคือดินน้ำลมไฟมะอะมะอะอุเนี่ยก็เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เอ่อที่ใบมีดนะครับจะตอกเป็นพระราชมงคล วัชราจารย์นะครับหลวงปู่พัดนะครับฝั่งนี้ก็จะมีโค้ดอีก นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมมากๆนะครับ ชอบตรงนะครับด้ามแกะนะครับ ศึกษาสะสมนะครับที่เพจอั้มเองฮะพระใหม่นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ใครที่อยาก มีมีดหมอนะครับไว้ใช้นะครับมีดแท้ๆนะทักหา ไลน์มาได้เลยนะครับมีหลายราคาหลายขนาดนะครับพร้อมบริการ นะครับ สวัสดีครับ ศึกษาสะสมด้วยตนเองนะครับ รู้เองเป็นดีที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากไว้ด้วยกับเพจอั้มเองฮะพระใหม่แล้วก็ทาง YouTube นะครับ เข้าไปศึกษานะครับ เข้าไปดูทาง ลานไลฟ์สดนะครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆนะครับ จะมีให้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ร่วมกันเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ สวัสดีครับ